วัสดีค่ะทุกคน
วันนี้วันอะไรคะ
วันเกิด
วันเกิด วันเกิด วันเกิดนาปิ๊ก วันนี้วันเกิดนาปิ๊ก
Really?
จ้ะพ่อน้องปริมไง
I say right.
Happy birthday ให้นาปิ๊กหน่อย
Happy birthday, Nappy.
เอาร้องอีกร้องอีก
Happy birthday, Nappy. Happy birthday, Nappy. Happy birthday, Nappy. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire.
สุขสันต์วันเกิดค่ะนาปิ๊ก พูดสิ ภาษาไทยไง สุขสันต์วันเกิด
นาพิก
สุขสันต์วันเกิด
ตุกสันต์คือ
ค่ะนาปิ๊ก
คานาพิก
ขอให้หล่อหล่อรวยรวย
ก็เลยเลยไม่ have to take.
อ๋อให้ไข่นาปิ๊กหนึ่งลูก <laughs> เอาไหมช็อกโกแลตนาปิ๊ก
Yeah.
นาปิ๊กเอาช็อกโกแลตไหม หืม อ๋อให้ไข่ลูกนั้นให้นะปิ๊ก
อันไหนอันนี้อะไรนี่
ให้ให้ ให้อันไหนนะปิ๊ก ให้อันไหน ให้ลูกไหน ให้กระต่ายนะปิ๊ก แล้วให้อะไรน้องปริมอ่ะ
น้องพิมพ์
น้องปริมให้อันไหน น้องปริมให้กระต่าย แล้วให้ใครอีก น้องว่านให้อะไร
น้องว่าง
น้องเทนให้อะไร น้องเฟียให้อะไร น้องโฟกให้อะไร น้องเฟรมให้อะไร น้องใบพอให้อะไร น้องใบพอ น้องใบพอไม่มีกระต่ายแล้ว
โอ้
เอาเอากระต่ายตัวเล็กให้ใบพอ ใบพอได้อันเล็กกว่าเพื่อนเลย โอ้ยไข่ ด้วย
Oh my god.
โอ้ อืม อืม ให้ทุกคน แล้วชิรามีอะไรอ่ะ แล้วชิรากินอะไรให้หมดแล้ว แล้วชิรากินอะไรคะ หนูกินอะไรอะลูก ชิราไม่กินได้ไหมช็อกโกแลต ชิราชอบเก็บสะสม อ๋อ เอาตัวนั้นหน่อย อร่อยเหรอ
สูง
อ๋อสูง
ดูสิ
อ๋อ ตัวใหญ่ค่ะ อืม
ดูสิ
ตัวใหญ่ อืม
Family.
อ๋อ Family ไหนพ่อ พ่อตัวนั้น แล้วตัวนั้นอะไร
แม่ลูก
อืม
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูก
ลูกแม่พ่อ
อ๋อ